พี่น้อง มีข่าวสิมาประชาสัมพันธ์เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบัดนี้ฮะ แม่ผู้ใหญ่ก็สิได้ไปเป็น FC อันหมอลำขวัญใจแฟนๆอีกวงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ฮะ เพราะอย่างพี่น้อง โอ้ย คันว่าอาเตานี่มาเป็นอัน พระเอกหัน วงอันขวัญใจแฟนๆฮะก็สิได้ไปเด้อพี่น้องเด้อคนมากข่าวพี่น้องเออคนติดตามพี่น้อง ข้อยก็บ่คิดบ่ฝันเด้เออว่าสิมาเป็นอันพระเอกหมอลำหรือว่าสิมาเป็นนักร้องอัน อยู่วงหมอลำขวัญใจแฟนๆพี่น้อง อันนี้แม่ผู้ใหญ่มาประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องเลยเด้อเออตั้งแต่ยังบ่ขึ้นเวทีค่ะพี่น้องขาเออค่อยไปสมัครเป็น FC แล้วแล้วอาตาวแล้วรับสมัครค่อยแล้วแม่เออข้อยก็เลยมาเฮ็ดอัน คลิปรีวงรีวิวแล้วนี่พี่น้องค่ะตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นนักลุงนักร้องเด้พี่น้องยังตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นพระเอกพระเอกหมอลำเด้เออมากหลายพี่น้องค่ะเออมารีวิวเลยจ้า บัดนี้ฮะ เอาบัดนี้มาประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องเด้ออาเตานี่ก็คือว่า เห็นว่าสิไปศึกษาดูงงดูงานอยู่ในหมอลำขวัญใจแฟนๆพี่น้อง โปรดติดตามฤดูกาลหน้าสิเป็นแนวใดแต่ได้ยินแว่วๆนี่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าเนี่ยเด้อถ้าจำบ่ผิดพี่น้องค่ะเพื่อสิมีไลฟ์สดกลุ่มปิดเพิ่นนั่นพี่น้องสิขึ้นไปอะนะคอยสิเข้าไป เฮ็ดคลิปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวคอยสิเข้าไปเช็คมันก่อนคันแม่นมื้อนี้ข้อยก็ฟ้าวเข้าไปซื้อคอยสิไปจอบถามมึงเออว่าเป็นแนวใดเพิ่นขึ้นร้องพงร้องเพลงหันอาเตาฮะอันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องเด้อพี่น้องคนมากอันนี้ฮะเออคนมากลาวคนติดตามลาวพี่น้อง ข้อยก็บ่คิดว่าโอ้ยสิมาเป็นพระเอกหมอลำหรือสิมาเป็นนักร้องหมอลำบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ อีกละ นี่ล่ะ ลูกชายคนต่อไปพี่น้องขาว่าที่ลูกชายคนต่อไปแม่ผู้ใหญ่นี่ก็สิตามอีกแล้วบัดนี้โอ้ยตามระเบียบก็ว่าเมื่อยแล้วพี่น้องบัดนี้สิไปตามหัวใจเป็นแฟนอีกวงหนึ่งบัดนี้เป็นจริงเป็นจังอันนี้บอกพี่บอกน้องเลยเด้อใครอัตตามาเป็นพระเอกหมอลำนี่ฮะสสิตามเอออีหลีอันนี้บอกกับพี่กับน้องเลยเออค่อยมากค่อยติดตามตั้งแต่อัน ยังไม่ได้เป็นพระเอกหมอลุงหมอลำค่อยติดตามตั้งแต่เมืองคงคลิปหันคลิปนี่พี่น้องเออมากบัดนี้พอฮู้จักว่าเขาจะมาเป็นพระเอกหมอลำมัน เข่าทางข่อยพี่น้องเออเอากดหัวใจรัวๆพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจพี่น้องเอออันนี้กับบ่แม่นหยังบ่เคยไปเมืองอันหมอลำขวัญใจแฟนๆบัดนี้ก็สิ หน้าเวทีก็สิได้เจอกันดุปัญญังและบัดนี้ย้อนไผบัดนี้นี่เด้อาเตาผู้เดียวเด้อพี่น้องก็ย้อนอาเตานี่แหละพี่น้องค่ะเออค่อยมากเนี่ยเทสค่อยเลยพี่น้องค่ะเออค่อยติดตามอืมแต่บ่เป็นพระเอกหมอลำก็ยังติดตามมันมาเป็นพระเอกหมอลำมันนี่ซ้ำใดแม่บัดนี้ฮะเอาอันมาประกาศประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องเด้อบ่ต้องแปลกใจกันเห็นแม่ผู้ใหญ่ไปตามหมอขวัญใจแฟนๆฮะเออตามย้อนอาเต่าพี่น้องค่ะบัดนี้ฮะเอากดหัวใจรัวๆแล้วอย่าลืมกด